คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าทุกคนมักมองว่าคุณเข้มแข็งเสมอ คุณเป็นที่พึ่ง เป็นกำลังใจ เป็นคนที่คอยฟังปัญหาของใครหลาย ๆ คน แต่ในความจริง คุณเองก็มีวันที่ไม่ไหวเหมือนกัน คุณเองก็อยากมีใครสักคนที่พร้อมจะฟังโดยไม่ตัดสิน คุณเองก็อยากวางความเข้มแข็งลงบ้าง การเป็นคนเข้มแข็งของทุกคนมันเหนื่อย เพราะมันทำให้เราลืมไปว่า จริง ๆ แล้วเราก็เป็นมนุษย์ เราก็มีสิทธิ์อ่อนแอ เราก็มีสิทธิ์ร้องไห้ เราก็มีสิทธิ์บอกว่าไม่ไหวได้เหมือนกัน และคุณรู้ไหมครับ การกล้าที่จะบอกว่าฉันไม่เข้มแข็งตลอดเวลา มันไม่ได้ทำให้คุณดูแย่ แต่มันทำให้คุณซื่อสัตย์กับตัวเอง เพราะท้ายที่สุดแล้ว ความเข้มแข็งที่แท้จริง คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราต้องพัก และเมื่อไหร่ที่เราควรหาคนมาซับน้ำตาให้ นี่คือพูดในใจ และตรงนี้มีคนฟังอยู่เสมอ